ตอนนี้นะคะเรามีแก้วอยู่สองใบค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่ไขมันเนื้อสัตว์นะคะ ใส่เท่าๆกันนะคะ ทั้งสองแก้วมีไขมันเหมือนกัน อีกแก้วหนึ่งเราจะใส่อาหารเสริมของเราไปค่ะ โอเค โอเค อ่า แล้วเราจะคนแก้วที่มีอาหารเสริมของเราไปด้วยค่ะ โอเค เราจะปิดฝาไว้ทั้งสองแก้ว แล้วก็พรุ่งนี้เราจะมาดูผลลัพธ์กันค่ะ แก้วนี้คือแก้วที่เรา อ่า ไม่ได้ใส่ตัวอาหารเสริมเข้าไปนะคะ เห็นไหมคะว่าไขมันอิ่มตัวมากๆเลย แล้วก็นี่คือแก้วที่เราใส่อาหารเสริมเข้าไปนะคะ โอ้ ใสมากเลยทุกคน ไขมันมันละลายไปหมดเลยค่ะ โอ้ โอเคค่ะทุกคน จากการทดลองทั้งสองนี้จะเห็นได้ว่าน้ำมันสนนี้สามารถละลายสารอันตรายเช่นคอเลสเตอรอลและสารปนเปื้อนจากสิ่งแวดล้อมได้ สุดยอดมากๆเลยค่ะ Aloha สวัสดีกุ้งสวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับ Nana Supaphorn Channel วันนี้นะคะทุกคนนานามีเรื่องดีๆจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือว่าต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าโดยส่วนตัวเนี่ยนานาเนี่ยเป็นคนชอบกิน ชอบลองจำพวกปิ้งย่าง เฟรนช์ฟราย อะไรที่เป็นมันๆ อะไรที่เป็นทอดทอดอะไรแบบเนี้ยนานาจะชอบมากเลย โดยที่ว่าตัวเองอ่ะไม่เคยคำนึงถึงเลยว่าสุขภาพจะเป็นยังไง อะไรที่จะตามมาอะไรแบบนี้ จนวันหนึ่งนะคะทุกคนอพอนานๆเข้าเนี่ยนานาก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสุขภาพแย่ลง แล้วก็เริ่มค้นหาอาหารเสริมต่างๆ ค้นไปค้นมาก็เลยได้เจอกับตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสารสกัดน้ำมันสนเข็มแดง ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยทำความสะอาดหลอดเลือดนะคะ เพราะว่าหลอดเลือดของเรานั้นมีความสำคัญมาก มันเป็นบ่อเกิดของโรคภัยต่างๆ และมักจะมีที่มาของภาวะเลือดเป็นกรดที่มาของเสียในเส้นเลือดมากเกินไป ซึ่งเกิดขึ้นได้ในช่วงปัจจุบันนะคะทุกคน และเมื่อสิ่งเหล่านี้เริ่มสะสมในหัวใจก็จะเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะ หลอดเลือดหัวใจเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจตีบ กล้ามเนื้อหัวใจตาย หรือถ้าสะสมในสมองมากๆก็จะทำให้เกิดภาวะสมองขาดเลือด และเลือดออกในสมองได้ ซึ่งเป็นอันตรายต่อชีวิตเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ อาหารที่กินอยู่ทุกวันนี้มักจะมีสารประกอบไปด้วยน้ำตาล สารเติมแต่งต่างๆ เช่นไขมันจากมาการีน ไขมันจากสัตว์ อะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งสารเหล่านี้มันสามารถสะสมในร่างกายได้อย่างต่อเนื่อง และเป็นเวลานานตามหลอดเลือด ซึ่งอันตรายมากหากไม่ดูแลตัวเองหรือดีท็อกซ์เลือดอย่างสม่ำเสมอค่ะ ซึ่งในจุดนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ของอาหารเสริมน้ำมันสนเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในขณะนี้เลยค่ะ น้ำมันสนตัวนี้นะคะ จะช่วยขับสารพิษและคอเลสเตอรอลในในเส้นเลือดอย่างได้ดีเยี่ยม แล้วก็ยังช่วยการไหลเวียนโลหิตให้ดีขึ้น บรรเทาอาการภาวะเลือดอุดตันได้ บรรเทาอาการโรคเกาต์ แล้วก็ยังช่วยเสริมภูมิต้านทานไวรัส อาร์ เอ็น เอ กับ ดี เอ็น เอ ได้ด้วยค่ะ ในระยะเวลาหนึ่งเดือน จะเห็นได้ว่าน้ำมันสนตัวนี้สามารถล้างสารพิษในร่างกายอย่างเห็นผลได้ชัด โดยเลือดที่ข้นจากการปนเปื้อนคอเลสเตอรอลจะกลับมาเป็นสีแดงสดอีกครั้งค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ bedel korea สั่งตรงมาจากเกาหลีนะคะ คือน้ำมันสนเข็มแดงไวตราโก ระดับพรีเมียมที่ประกอบด้วยน้ำมันสนเข็มแดงกลั่นละเอียดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ใช้สนเข็มแดงถึง หนึ่งจุดหก กิโลกรัมเลยทีเดียว และที่สำคัญนะคะ แบรนด์ของตัวนี้นะคะ มีตรารับรองฮาลาลจากเกาหลี แล้วก็สิงคโปร์ด้วย เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราจะทำการทดลองว่าน้ำมันสนสกัดตัวนี้จะมีประสิทธิภาพต่อไขมันสัตว์ยังไง โอเค เอาละค่ะทุกคน อตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาทดลองกันนะคะว่าอาหารเสริมของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพแค่ไหน แล้วก็มีคุณสมบัติที่จะละลายไขมันในหลอดเลือดจริงไหม เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ก่อนจะไปการทดลองนะคะ เดี๋ยวนานาจะแกะให้ดูว่าแคปซูลมันเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ เป็นตัวเหมือนเหมือนกับวิตามินนะคะ กลิ่นหอมมากค่ะทุกคน อืม กลิ่นแบบอโรมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองทานดู อืม ทุกคนคะ หลังหลังจากที่เรากินอาหารเสริมเข้าไปนะคะ อ่า เราต้องดื่มน้ำเยอะๆด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะเรามีแก้วอยู่สองใบ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมี ไขมันจากจากเนื้อสัตว์ที่เราทอดย่างอะค่ะ อ่า แล้วก็เราก็จะมีอาหารเสริมของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่ไขมันเนื้อสัตว์นะคะ ใส่เท่าๆกันนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราใส่ไขมันลงไปแล้วนะคะ ทั้งสองแก้วมีไขมันเหมือนกัน อีกแก้วหนึ่งเราจะใส่อาหารเสริมของเราไปค่ะ โอเค โอเค ตัวนี้คือตัวที่เราไม่ใส่อาหารเสริมเข้าไป เดี๋ยวเราจะคนนะคะ คนให้มันละลาย คนไขมัน โอเค อ่า แล้วเราจะคนแก้วที่มีอาหารเสริมของเราไปด้วยค่ะ โอเค โอเค เราจะปิดฝาไว้ทั้งสองแก้ว แล้วก็พรุ่งนี้เราจะมาดูผลลัพธ์กันค่ะ โอเคค่ะทุกคน หลังจากที่เมื่อวานเราได้ทำการทดลองไว้ทิ้งไว้ใช่ไหม เดี๋ยววันนี้นะคะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาเปิดดูว่า หลังจากที่เราใส่อาหารเสริมเข้าไป แล้วจะมีประสิทธิภาพยังไงบ้าง มาดูกันเลยค่ะ เราจะเปิดฝาแล้วนะคะ แก้วแรกก่อน แก้วนี้คือแก้วที่เรา ไม่ได้ใส่ตัวอาหารเสริมเข้าไปนะคะ เห็นไหมคะว่า ไขมันอิ่มตัวมากๆเลย แล้วก็นี่คือแก้วที่เราใส่อาหารเสริมเข้าไปนะคะ โอ้ใสมากเลยทุกคน คือไขมันมันละลายไปหมดเลยค่ะ โอ้ โอเคค่ะทุกคน จากการทดลองทั้งสองนี้จะเห็นได้ว่าน้ำมันสนนี้สามารถละลายสารอันตรายเช่นคอเลสเตอรอลและสารปนเปื้อนจากสิ่งแวดล้อมได้ สุดยอดมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน สำหรับคนที่สนใจที่อยากจะทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ควรที่จะกินตอนเช้าหนึ่งเม็ด แล้วก็ตอนกลางคืนก่อนนอนหนึ่งเม็ด และควรดื่มน้ำตามเยอะๆนะคะ เพราะว่าสารพิษเขาจะถูกขับออกมาทางปัสสาวะค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะคะ สามารถกดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมมาดูแลสุขภาพกับพรีเมียมไวต้าโกกันนะคะ